สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์อามีน่านะครับมานำเสนอในการใช้งานนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเทียบนะครับไม่ใช่ตัวที่มากับแอร์นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับว่าปุ่ม จะใช้งานไปยังไงครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆไปก่อนนะครับ ปุ่มนี้คือเปิดและปิดนะครับ ปุ่มนี้ปรับอุณหภูมิขึ้น ปุ่มนี้ปรับอุณหภูมิลงครับ ยิ่งลงยิ่งเย็นมากครับ ปุ่มนี้จะโหมดนะครับโหมดก็จะมีโหมด cool โหมด dry โหมดพัดลมนะครับ ปุ่มนี้ speed พัดลมนะครับปุ่มนี้สวิง ซ้ายขวานะครับอันนี้จะสวิงบนล่างนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับปรับพัดลมแรงสุด ปุ่มนี้เป็น timer นะครับในการตั้งเวลานะครับ เปิดและปิดแอร์นะครับ ปุ่มนี้ i forward นี่ คือปุ่มทางลัดไปโหมดนะครับปุ่มนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ปุ่มนี้ ปุ่ม iFill นะครับ คือ ถ้าเรากดก็เพื่อจะให้แอร์ รับรู้ว่าเราตั้ง อุณหภูมิไว้เท่าไหร่พัดลมเท่าไหร่เป็นการกระตุ้นนะครับตัวปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ปุ่ม Help นะครับ ในคู่มือไม่มีบอกไว้นะครับว่า ใช้งาน เป็นปุ่มอะไรครับเพียงแต่บอกว่าเปิดกดหนึ่งทีเป็นการเปิดกดอีกหนึ่งทีเป็นการปิดแค่นั้นเองครับ ปุ่มนี้ sleep ครับ กดตอนนอนนะครับเพื่อให้เรานอนหลับสบาย ปุ่มนี้ iClean นะครับ ปุ่มทำความสะอาดแอร์นะครับ พัดลมก็จะทำงานแต่เฉพาะพัดลมนะครับ เราจะกด ก็ต่อเมื่อเราเลิกใช้งานแอร์นะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดไปก็จะมีแต่พัดลมคอยเย็นทำงานนะครับ ปุ่มนี้ untitled ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับปุ่มนี้ก็คล้ายๆกับปุ่ม iClean นะครับคือถ้าเรากดใช้งาน พัดลมก็จะทำงานไปสัก3 นาทีแล้วก็จะหยุดลงครับ ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ ปุ่มนี้คือปุ่มปิดและเปิดไฟที่คอยเย็นนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า จะใช้งานไปเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นแต่ละปุ่มนะครับครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดแอร์กันก่อนนะครับ เปิดแอร์นี่ครับรูปร่างหน้าตาของที่ รีโมทครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ชัดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในโหมด dry อยู่นะครับ พัดลมอยู่ใน ต่ำสุดนะครับ low หรือ low นะครับอันนี้อุณหภูมิอยู่ที่26 องศานะครับอันนี้คือ speed พัดลมนะครับเราก็ต้องมาไล่ที่โหมดก่อนนะครับนี่ครับโหมดมันก็จะไหลไปเรื่อยนะครับนี่ครับ อันนี้คือโหมดอันนี้ไม่แนะนำให้ตั้งนะโหมด heat นะครับ มีแต่พัดลมนี้โหมดแฟนก็มีแต่พัดลมนะครับ อันนี้ auto นะครับ ก็ที่แนะนำให้ตั้งก็นี่ครับโหมด cool นะครับ พร้อมกับ ปรับอุณหภูมิลงและขึ้นนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับนี่ครับลงนะครับ จะตั้งไว้กี่องศาก็ได้ หรือจะขึ้นก็ได้ครับนี่ครับปรับลงและปรับขึ้นครับ ที่ประหยัดไฟก็ ควรปรับอยู่ในช่วง 24-26 องศาของกระทรวงพลังงานนะครับ ผมตั้งไว้ 25 แล้วกันครับ 25 ทีนี้ speed พัดลมมันเป็น speed low อยู่นะครับ speed ต่ำ ตอนนี้ auto นะครับ auto ครับ เป็น auto อยู่นะครับ เราก็ ปรับได้นะครับ speed อยู่ตรงนี้ครับ เรากดครับ low ครับ medium ครับปานกลางครับ อันนี้คือ high สูงสุดนะครับ เราตั้งไว้ auto นะครับ แอร์ก็จะจับ อัตโนมัตินะคือหมายถึงว่าถ้าห้องร้อนพัดลมคอยล์เย็นก็จะ ปรับแรงสูงสุดนะครับ พอห้องได้อุณหภูมิลดลงพัดลมก็จะ ไล่ตามระดับลงมาถึงต่ำสุดนะครับ ปุ่ม speed พัดลมผ่านไปนะครับ อันนี้คือสวิงครับมาที่ปุ่มนี้ครับ ที่มือผมชี้เนี่ย นี่ครับสวิงครับ นี่คือปรับสวิง ซ้ายขวาถ้าเรากด หนึ่งครั้งนะครับสัญลักษณ์ก็จะขึ้นที่หน้าจอรีโมทนะครับเห็นไหมครับ สวิง ในคอยล์เย็น ปรับทิศทางลงซ้ายขวาก็จะเป็นสวิงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรากดอีกทีก็เป็นการหยุดนะครับ อันนี้สวิงบนล่างก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับ มันอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะนี้รุ่นนี้ไม่มีแสงไฟในหน้าจอนะครับ นี่ครับสวิงครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นการยกเลิกนะครับ ต่อมาปุ่มถัดมาคือปุ่มเทอร์โบนะครับเทอร์โบคือปรับพัดลมแรงสุดนะครับ ก็ปุ่มนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อเราเปิดแอร์ใหม่ๆนะห้องเรามันจะร้อนครับ เราก็ใช้ปุ่มนี้ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นเทอร์โบนะครับ เนี่ยครับ พอห้องเราเย็นแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นโหมดปกติก็ได้นะแต่ถ้าเรามากดที่โหมดมันก็จะปรับยกเลิกอัตโนมัติครับ หรือกดที่เดิมก็ได้นะครับผมกดที่เดิมยกเลิกไปก่อนนะครับ หายไปแล้วครับ ก็อยู่ที่ speed พัดลมที่ auto นะครับ ปุ่มถัดมาปุ่มตั้งเวลานะครับ ปุ่มตั้งเวลาถ้าเรากด ไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ปรับเวลาเนี่ยคำว่าสัญลักษณ์ตั้งเวลา ปิดก็จะกระพริบอยู่นะครับ เราก็กดไล่หาเวลาเลยครับ สมมติว่า อันนี้มัน นั้นไปแล้วครับ มันยกเลิกไปแล้วถ้าเรากดไม่ทันนะครับ เรากดใหม่ครับ กดที่ time ใหม่นะครับ นี่ครับ เราก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยครับ สมมติว่าเราจะให้สัก2 ชั่วโมงปิดแอร์นะเราก็ตั้งไว้เลข2แล้วพร้อมกดที่ยืนยัน ที่ timer นะครับ เหมือนเดิมนี่ครับ นี่คือการเสร็จสมบูรณ์นะครับ อีก2 ชั่วโมงปิดแอร์นะครับ ถ้าเรากดอีกทีก็ยกเลิกนะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าเราจะตั้งเวลานี่ครับ นี่2 ชั่วโมงปิดแอร์เราก็กดยืนยันเลยนะครับ กดที่ timer นะครับ นี่ครับ ก็อีก2 ชั่วโมงแอร์เราก็จะปิดตามที่เราตั้งไว้นะฮะ แต่ถ้าเราจะยกเลิกเราก็กดที่เดิมนะครับเนี่ย timer เนี่ย นี่คือการยกเลิกครับ แต่ถ้าเราจะตั้งเปิดแอร์เราก็ต้องทำตอนปิดรีโมทนะครับ ปิดแอร์นะครับ ปิดไปเราก็กด ที่ timer เหมือนกันมันก็จะขึ้นคำว่า time on มาให้นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็ตั้งเวลาครับ ปรับไปสมมติว่าอีก2 ชั่วโมงเหมือนกันครับ อีก2 ชั่วโมง เปิดแอร์เราก็กด ที่ เป็นการยืนยันที่ตัวนี้ครับ ที่ timer เหมือนเดิมนะครับ คือการยืนยันครับ อีก2 ชั่วโมงก็จะเป็นการเปิดแอร์นะครับ แต่เราก็อย่าเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ สมมติว่าเราจะยกเลิกนะฮะเราก็กดที่เดิมนะครับ กดที่เดิมครับ ครับ ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม ทางลัดตัวนี้ผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ผ่านไปดีกว่าครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับ ไอ favor เนี่ยครับ ภาษาอังกฤษอาจจะ น่าจะอ่านประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผ่านไป I feel ก็คือ เราต้องกดเปิดรีโมทก่อนครับ เมื่อกี้เราตั้งเปิดแอร์ไป I feel คือ หมายถึงว่ากดย้ำเพื่อจะให้ คอยล์เย็นเรา เนี่ยครับ ถ้าเรากด ย้ำเพื่อจะให้คอยล์เย็นเรา รู้ว่าเราตั้งอุณหภูมิไว้เท่านี้พัดลมเท่านี้คือให้เราทำงานเหมือนการย้ำครับ ก็ไม่น่าจำเป็นไม่จำเป็นครับ ปุ่ม Help ก็ กดเปิดและกดปิดครับ มีแค่สัญลักษณ์ Help นะครับ ในคู่มือไม่มีบอกไว้นะครับ ว่าเป็นปุ่ม ใช้ทำอะไรนะครับ ปุ่ม sleep ก็คือ ถ้าเรากดไปก็คือตั้งเหมาะสำหรับตั้งการนอนหลับนะครับเนี่ยครับ คำว่า sleep ก็จะขึ้นครับ นี่ครับ คู่มือก็ไม่มีบอกไว้เหมือนกันนะครับ ว่าแต่บอกว่าเหมาะสำหรับในการ ใช้ในการตอนนอนหลับ ครับ กดอีกทีก็ยกเลิกครับ ปุ่ม I clean ครับ ปุ่มทำความสะอาดแอร์ ปุ่มนี้จะต้องทำตอนที่เราปิดแอร์นะครับ ปิดรีโมทนะครับ นะสมมติว่าเราปิดรีโมทไป เราจะใช้งานปุ่มนี้ครับ เราก็กดเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ CL ก็จะขึ้นที่หน้าจอรีโมทแล้วนะครับ ปุ่มนี้จะพัดลมคอยล์เย็นจะทำงานไปโดยตัดระบบคอมเพรสเซอร์ออกไปนะครับจะทำงานไป 35 นาทีนะครับ เพื่อไล่กลิ่นอับ ไล่ความชื้นให้เรานะครับ ถ้าเราจะยกเลิกง่ายๆก็กดปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มไอ clean นะครับ ปุ่มนี้ก็ คล้ายๆกับปุ่มนี้ครับลูกเล่นก็ ถ้าเรากดใช้งานก็ทำงานไป3นาทีแล้วก็หยุดไปก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มปิดและเปิดไฟนะครับ display นะครับ เราต้องเปิดแอร์ ถ้าเราจะปิดไฟเราก็กดที่นี่ครับ กดที่ display นะถ้าเราจะเปิดก็ กดที่เดิมนะครับนี่ครับก็มีแค่นี้ครับกดปิดแล้วเปิดนะครับนี่ครับถ้าเราจะปิดก็กดที่นี่ถ้าเปิดก็กดที่นี่ครับ ที่สำคัญที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ มันไม่ค่อยชัดนะ ตั้งที่โหมด cool นี่ครับโหมด cool โหมดตรงนี้นะครับ MOD เนี่ยจะไหลไปเรื่อยนะอย่างนี้เห็นไหมครับ ได้ อันนี้คือมีแต่พัดลมนะ heat fan นี่คือมีแต่พัดลมเหมือนกันครับ อันนี้ auto นี้แนะนำให้ตั้งที่โหมด cool นะครับ พร้อมกับ ปรับลดอุณหภูมิตามใจชอบนะครับ ผมจะแนะนำให้ตั้งไว้ช่วง 24-26 องศาของกระทรวงพลังงานนะครับผมจะลดลงเหลือ 25นี่ครับ แล้วก็ทีนี้ speed พัดลมตรงนี้ครับ นี่ครับ fan speed ตรงนี้ครับ หยุดนี่ครับเป็น auto นะครับผมจะกด ให้ดูครับ Low medium เอา high ก็ได้ครับชอบพัดลมแรงๆนี่ครับ ก็ การใช้งานหลักๆของตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็สวิงก็แล้วแต่เพื่อนๆจะกดใช้งานกดได้สวิงซ้ายขวาครับ สวิงบนล่างครับทำงานพร้อมกันเลยนี่ครับ แค่นี้แอร์ในห้องเราใช้งานมันก็เย็น ชื่นใจตามที่เราตั้งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ